เรตติ้งตกเหลือแค่ สองจุดสอง ละครช่อง สาม ยอดตกไม่ถึงฝันล็อตใหม่น้ำตาตกเรตติ้งไม่ยืนหนึ่งละครล็อตใหม่วิกสามน้ำตาจะไหลเรตติ้งไม่ยืนหนึ่งเปิดผังละครวิกสามทั้งช่วง prime time และก่อนข่าวที่กำลังลงจอในล็อตล่าสุดกับสี่เรื่องรวดต้องบอกว่าได้อมยิ้มเมื่อส่องเรตติ้งในตอนแรกดีเลยไม่มีเรื่องไหนเรตติ้งออกสตาร์ทยืนหนึ่งเริ่มต้นกับละครก่อนข่าวกันก่อน สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟนำแสดงโดยเพ็ชร ธกฤตและแจ็คกี้ชาเคอลีนที่ทำให้คุณอมยิ้มไปทุกๆเย็นเรตติ้งเปิดตัว สองจุดแปด เปิดตัวมาถึงตอนที่เจ็ดก็เกิดดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับละครเรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟในฉากที่ตัวละครได้ทำการวัดขนาดตัวที่ดูเหมือนจะล่อแหลมเกินว่าที่จะเป็นฉากตลกทำให้ชาวเน็ตเห็นต่างและถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากบนโลกออนไลน์ไปที่ละครหลังข่าวกันบ้างเริ่มจากวันจันทร์อังคารสะใภ้สายสตรองการพบกันของพระเอกดาวรุ่งภณ ณวัสน์ประกบคู่นางเอกหน้าหวานณิชา ณัฏฐณิชารวมด้วยคุณแม่สามีสุดแซ่บหน่อยบุษกรออกสตาร์ทสวยเรตติ้ง สองจุดห้า สงครามระหว่างแม่ผัวตัวแสบใครได้อยู่ใกล้โรคซึมเศร้าต้องถามหามีคติประจำใจที่ว่าอ่อนแอก็แพ้ไป วี เอส ลูกสะใภ้ยุค ห้าจุดศูนย์ มีความสตรองเป็นอาวุธเด็ดเผ็ดด้วยความมั่นใจเกินล้านว่าแพ้เป็นพระชนะต้องเป็นชั้นคนเดียวเท่านั้นต่อกันที่วันพุธพฤหัสบดีเรื่องเพราะรักนำแสดงโดยพระเอกหน้าตีเจมมาประกบคู่เคมีใหม่พายริลดาเรตติ้ง สองจุดสอง พร้อมลงจอแล้วสำหรับเพราะรักละครแนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่นที่มีความสนุกแปลกใหม่และมีความเป็นแฟนตาซีผลงานของผู้จัดต้องจุลวุฒิชนลำพีจากค่ายชนลำพีบราเธอร์นำโดยพายริลดาในบทริงปิดท้ายด้วยวันหยุดสุดสัปดาห์ที่สุดของหัวใจคว้าพุทธพุทธิชัยประกบคู่นางเอกลูกครึ่งหน้าหวานอย่างแพทแพทริเซียเปิดมาเรตติ้งดีมาก สามจุดสี่ ละครใหม่กลับประเดิมหน้าจอช่อง สาม อีกครั้งเริ่มสตาร์ทก็จัดหนักดราม่ามาเต็มคาราเบลเลยทีเดียวที่สุดของหัวใจโดยคว้าพระเอกพ่อลูกอ่อนพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ซึ่งเคยประเดิมงานละครเรื่องแรกที่ช่อง สาม